สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคน คลิปนี้เป็นคลิปแนวทางของลาว วี ไอ พี กับสามัคคี วี ไอ พี ประจำวันที่ สิบสาม มีนาคมปี หกหก นะ คำเตือนทางช่องของเราไม่สนับสนุนให้ทุกท่านเล่นการพนันนะคะ สำหรับลาว วี ไอ พี ตัวเด่นก็คือ สามกับหก เก้ากับสอง สามศูนย์ สามหนึ่ง สามสาม สามหก สามเก้า เก้าศูนย์ เก้าหนึ่ง เก้าสอง เก้าสาม เก้าห้า เก้าหก เก้าเจ็ด นะนี่ หกเก้าสาม สามหกสอง หนึ่งสามเก้า เก้าสองหก เนาะ เก้าสองหก เก้าหกสอง ก็ได้เนาะ ก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีเด้อ จับคู่ลุ้นด้วยกันเนาะ ต่อไปสามัคคี วี หกกับเก้า เจ็ดกับศูนย์ หก เราจับเจ็ดกับเก้าให้เด้อ เจ็ดศูนย์ เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสอง เจ็ดสี่ เจ็ดหก เจ็ดแปด เจ็ดเก้า อย่าลืมเจ็ดแปดเด้อ เก้าศูนย์ เก้าหนึ่ง เก้าสาม เก้าหก เก้าเจ็ด เก้าแปด นะคะ หกเก้าสาม เจ็ดศูนย์สี่ แปดเจ็ดศูนย์ เจ็ดเก้าห้า จับคู่ก็หกศูนย์ศูนย์หก เก้าเจ็ดเจ็ดเก้า เก้าศูนย์ศูนย์เก้า หกเจ็ดเจ็ดหก นะ จับคู่หันเอาเด้อง่ายๆ สั้นๆ สองหกศูนย์ สามเก้าเจ็ด นี่มาด้วยกันเนี่ย อันนี้สามกับเก้า ทางนี้เจ็ดกับเก้า ก็สามเก้าเจ็ดเนาะ สองหกศูนย์นี่ สำหรับคลิปนี้ก็จบลงแต่เพียงแค่นี้นะคะ โชคดีกันทุกคนทุกแนวทางนะ สวัสดีค่ะ